เอาละ
พ่อจ๋าพ่อใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะพ่ออย่าฆ่าพี่กล้วยเลย
ทำไม
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้กล้วยไอ้กล้วยกล้วย
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
จะฆ่ามึงไอ้กล้วย
เฮ้ย
พี่กล้วยพี่กล้วยรีบหนีไปเดี๋ยวพี่เพลินจะรับผิดกับพ่อเอง
ปล่อยพ่อ
โอ้
เอ
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
้ยเอ้ยไปเอารางวัลด้วยมึง ไอ้เวร
พ่อ ใจเย็นๆก่อน
มึง มึงทำน้องกูท้องเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้หรอกจ้ะพี่เพลินไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นแล้วเราต้องตายด้วยกันสิน้องโอ้โห
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้น
ไอ้ ไอ้เวน
อ๋อ กูก็นึกว่าเสียงอะไรดังแกรกแกรกข้างรั้วบ้าน นี่มึงขึ้นหาลูกสาวเวงไงฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วมันท้องได้ยังไง
ข้ามาเก็บตำลึง
เก็บตำลึงและลูกกูท้องมึงยอมรับมาซะดี
โอ้ย
ไม่ได้ทำ
ลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ
ผมไม่ได้ทำกูจะไปรู้ยังไงแล้ว
ไม่ได้ทำมันท้องได้ยังไงเล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อกูขึ้นกูมึงขึ้นกูได้ไง
โอ้โห พูดแม่กูนั่นแหละ
นี่
จะให้กูเป็นผัวเขาให้ได้หรอกันเถอะ
ลูกผู้ชายเปล่า
กูลูกผู้ชาย
ก็มึงชอบน้องกูไงมึงบอกกูใช่ไหม
เออ
มึงแอบไปทำมันท้องนี่นี่นี่มึงทำมันท้องก็ยอมรับมันสิ
กูไม่ได้ทำกูไม่รู้
มึงไม่ได้ทำแล้วใครทำ
แหม ถ้าถ้างั้นมึงว่างมึงก็เล่นกันสองคนไป
อ้าวกูจะเล่นยังไงสองคนน่ะ
เอองั้นน่ะมึงเล่นดีก็ได้จะว่าพูดนู่นพูดนี่อะไรก็ได้ไปเล่นกันสองคน
เอาแล้วมึงอ่ะ
กูไม่เล่นด้วย
เฮ้ยเป็นรับเรื่องจะไปยังไงอ่ะ
แล้วกูรับลำแก้บนหลวงพ่อ
โอ้โหไอ้กิ๊กมาเราแก้บนด้วย
รอบละห้าสิบ
เฮ้ยเขามากกว่านั้น
เรื่องของกูกูรับแค่นี้
เฮ้ยมึงมายอมรับมาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
ไม่เอากูไม่เล่นกับพวกมึง ลิเกรู้มากไม่เล่นด้วย
เอาจะไปเล่นคนเดียวว่างั้น
ก็มีอย่างที่ไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก เร็ว
ทำไมอ่ะ
เร็วจะเล็บ ไปตั้งคณะคู่กันเลยผัวเมียไป
ไอ้ผัวเมียเนี่ยมึงมายอมรับซะดีๆไอ้กล้วย
ไม่ยอม
มึงไม่ได้ทำแล้วใครทำ
ก็ดูได้ หายนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก ฮัทโธ
แล้วที่มึงไม่ได้มาอะไรเหรอ
ขนมไง
โอ้โหมาพอดีเลย
เออ ก็อะไรล่ะคน
เบียงบายเบียงบายมึงทำมันท้องมึงก็ยอมรับสิวะ
ไม่เบียงไม่บะแม่กลับบ้านพักเสือกกลับบ้าน
อ้าวมาแลกเขาทำไมอ่ะ
ลิเกงี้อ่ะ หาดูที่ไหนก็ได้
ยังไง
ไม่ต้องหามาเป็นแสนแล้วเฮ้ย เร็วแม่มีสักกี่สิบป่ะ
เออ
มัก
ขอตังค์แม่อีกแล้ว
มักน้อยซะด้วยกู
นี่นี่นี่
เอ้ย
มึงเป็นผู้ชายมึงต้องยอมรับกับกู ฮะ
ไอ้
มึงทำมันท้องมึงยอมรับมันเลย
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นกูไม่เคยได้นางเอก
พูดจริงไหมเนี่ย
เออ
มันท้องได้ยังไงอะ
ไม่เคยได้นางเอกเลยนะ
แล้วมึงได้อะไรมา
ส่วนใหญ่จะได้ก็คนดูเนี่ยแหละ แหม
แน่มึงนี่
วนมาหน่อย
มึงก็ต้องบอกกูมาจริงๆตรงๆเลยไม่กูกูพูดพูดกูเลย
เอางี้เอางี้
ใครใคร
นี่ถ้าเกิดกูทำยังไงกูก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว
เอ้าก็ยอมมาสิ
นี่เธอเนี่ยกูรักมาก
เอาก็นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไง
ๆก็กูรู้แล้วถ้าเกิดท้องเนี่ยทำไมกูจะต้องมาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับด้วยล่ะ
ไม่ใช่มึงแล้วใครวะ
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวกูเนี่ยจะช่วยหาคนที่ทำน้อง
มึงหาได้
หาได้
หายังไง
ตอนนี้นะเริ่มต้นก่อนนะในบ้านมึงเนี่ยมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
เบื้องต้นในบ้านมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
เออ
มีกู มีพ่อกูแล้วก็ไอ้ไผ่
ไอ้ไผ่นี่ใคร
ไอ้ไผ่ก็กูนี่ไง
อ้าวแล้วมึงจะนับรวมทำไมล่ะ
เออเกิดนี่หว่าเฮ้ยมีสองคนกูกับพ่อ
คนที่ทำพี่เพลินท้อง
ใคร
มึง
จะฟันหน้าเลย
เอ้ยกูหมายถึงว่ามึงไม่ทำแน่เพราะว่ามึงชอบกับน้องกู
มันเป็นน้องกู
คนที่ทำพี่เพลินท้อง
กูไม่ใช่แล้วเหลือใคร
หรือจะเป็นพ่อมึงวะ
<laughs> ไอ้กล้วย
ฮะ
นี่ปากไม่ดีพาจมูกเจ็บไปด้วยนะมึงอะ
ก็ให้มันเจ็บไปเถอะมันอยู่ใกล้กัน
เหตุผลยังไง
ก็พ่อมึงเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองเวลาบ้านนู้นบ้านนี้มีงานก็ต้องมีการ์ดมาถึงพ่อ
เออ ถูก
พอถึงวันงานปุ๊บนะพ่อมึงก็ต้องไปงานพอไปถึงงานปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคนกินเหล้าเมายาแม้คนนู้นส่งเหล้าให้คนนี้ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้าน
เฮ้ย
มาเคาะประตูให้น้องสาวมึงเปิดประตู เอ๊ะน้องมึงในรูปร่างอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้ พอพ่อมึงพอน้องมึงเปิดประตูปุ๊บพ่อมึงเห็นน้องมึงนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไงอ่ะ
เฮ้ย
เป็นเรื่องเลย
หรือว่าจะเป็นไปได้วะ
เป็นไปได้อยู่แล้ว
นี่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  ถ้าเป็นอย่างที่มึงพูดจริงๆนะ
อืม
เลือดก้อนเดียว โยนให้หมามันกินไป
โอ้โหก้อนขนาดนั้นหมาจะกินหมดแล้ววะ
ตามวันนี้ <laughs> กูหาตัวตั้งนานนึกว่าคนนอกเอาที่แท้คนในทำกันเองซะได้พ่อ
อะไร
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 ถือมีด
อะไร อันนี้
อะไรอะไรอะไร
อันนี้แค่นี้ฟ้ามีดฟ้าไม้ นี่เขาเรียกว่าการสันหลังว่ะพอวัวบินผ่านผวา
เฮ้ยเขามีแต่วัวแสดงว่าการพิผ่านผู้หวา
ไอ้ไพ่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยว วางไว้ก่อนนี่นี่นี่วางพอลูกคุยได้อ่าไม่ต้องใช้ถามอะไรหน่อย
แล้วมึงเป็นไร ถามอะไร
เวลาจะปลดทุกข์ไม่ไปปลดนอกบ้าน
อ้าวมึงก็ถามไป บ้านของกูมีให้ปลดนอกบ้านกูปลดในบ้านของกูไม่ดีกว่าหรือไงวะ ทำไม
แล้วแกปลดในบ้านแกไม่อายลูกเต้าไง
มึงจะไปอายใครเขาแล้วก็พ่อลูกด้วยกันทั้งนั้น
เอ้า โอ้โห สะใจแกใช่ไหม
อ๋อ
โทษเขาไม่ทั่วเนี่ยสะใจใช่ไหมว่าแกทำพี่เพลินท้องเนี่ย
ใครบอกมึง
ไอ้กล้วย
โอ้ ไอ้กล้วยไอ้ปากหมา
พูดแล้วอยากหอนเลย
แม้มาบ้านกูวันเดียวยายพอลูกทะเลาะกันได้
อ่าแล้วทำไมข้ามาวันเดียวแล้วทำไมแกโทษก็ได้
ก็มึงคนละบ้าน
อ้าวแกคนในบ้านไม่ใกล้กว่าข้าไง
เถียงข้างๆกันแคง
เฮ้ย
โอ้โห
จะไปนู่นซะแล้วนี่ไอ้น้องเขยบอกพี่มาเลย ว่าทำท้องเดี๋ยวพี่รับได้
เฮ้ยนี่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 
ไอ้น้องพ่อ เอ๊ะทำไมหูกูดับ
เออ
ขอขอขอ
หูไม่ดี
เดี๋ยวก่อนอะไรของมึงเนี่ย
ขอขอเอาความเห็น
มึงเอาอีกแล้ว
ขออะไรอีกแล้ว
ไอ้เรื่องพันนี้อาจจะบอกคนในบ้านไม่ได้แต่อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
กูคนในบ้านเหรอ
แล้วยังไง หมายความว่ายังไง คนนอกบ้าน
ปิดทำไม
เหม็น
มึงมึงพ่อกูเหม็นเหรอ
อาจจะไม่กูบอกเหม็น อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
อ๋อ
เออ
อ๋อแสดงว่ามึงอ่ะมึง ใช่ไหม
อืม
ไม่มีใครแล้วมึงคนเดียว
จ้า
แสดงว่าพี่เพลินมันอาจจะอายกูแต่ไม่อายคนนอก
อืม เดี๋ยวผมเนี่ย
มึงต้องรู้ให้ได้นะว่าใครทำมันท้อง
ผมอาสาเอง
เอาให้ได้ตัวมาเลยนะ
ได้เลย
ได้ชื่อก็ยังดี
ครับไป
กูรอตรงนี้นะ เอออาจจะเป็นไปได้จะเป็นไปได้
โคตรไกลเลยวันนี้
เขินทำไมอ่ะ
พี่เพิ่มมองทำไมพี่เพิ่มพี่เพิ่มมองนู้น พี่เพิ่มอย่ามองพี่พี่เพิ่ม
จ๋า
ท้องไง
เฮ้ยไม่เห็นหรือไง
จ้ะพี่
โอ้ มันท้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละแต่ว่า ฟังพี่ให้ดีนะมัน มันเป็นปกติของคนน่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าไอเราเนี่ยก็แค่อยากจะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำพี่เพลินท้องเพราะว่าเราจะได้หาตัวมารับผิดชอบถ้าเกิดเราปล่อยอย่างเงี้ยเนี่ยพ่อเนี่ยก็มียศใหญ่ยศโตถูกไหมถ้าเกิดเราท้องไม่มีพ่อขึ้นมาพ่อก็เสียหน้าพี่เพลินบอกกับพี่มาไอ้บอกกับไอ้ภัยมานะว่าใครทำพี่เพลินท้อง
พี่เพอบอกกับพี่ไพไม่ได้จ้ะ
ก็บอกกับพ่อสิ
บอกพ่อก็ไม่ได้จ้ะ
บอกพ่อไม่ได้ บอกไอ้ภัยไม่ได้ บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่กล้วยพี่เพลินก็บอกไม่ได้จ้ะ
เอา บอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาเลย
วิไอ้บันไล
ชิบหายไปไปเอามากันเลาะมาหากูเนี่ยแหละ
ไปเลย
พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้บอกใครไม่ได้อยู่ไปก็อายเขาจะอยู่เลย
เวน
ชีวิตลูก